ลาสิมองไกล ในวันนี้ เสียสังลา ดาเป็นฟัง โอ้ยโอ้ยนั่นละนะ เอาละเนาะฮานี่น้องพี่เอาอาทั้งคุณตาคุณยายป้าลงสูงสัน ไม่ไทยมาลำลองสลองงานพวกอีพอมีเวลากระโดดจอจวนเจงกะจางนวล นิทานอวยหาหมองมวนตั้งแต่ไกลขันกบ นี่ใกล้ถึงหกโมงฝ่ายผู้ลำศิลาแล้ว จำต้องเกี่ยวลาทานไปลำงานบ่องใหม่ก่อนสิไปขออวยพรส่งท้ายขอให้ท่านดอกหงเฮือง ให้สถาสุเฮืองผู้มานั่งฟังลำฟังลำกับเมื่อเมื่อสานให้ซื่นบานเด้อเบิดบาน ให้เจ้ามีแห่งสู่การงานในมือใหม่ อันความเจ็บยาสะใดความไข่ยาสะมี ให้สุขโอ สุขีพร้อมมีมัง สุขาโรสุขารังสุขเหลือละอาย พรประเสริฐทั่วลาฟ้าอำไพ ผมไหมไทยจะร้องมอบขอบคุณ แฟน แฟนหมอลำทั่วหน้าผมขอลาไปก่อนละเอกใหญ่สิจำจรพร้อมตั้งวงไกลเลิกและแอวข้าวนี่ว่าสั่งลา หาบุญมีเทือหน้าคงได้อวยดอกมายาม ยามมีการมีงานเทือใดเอกไปเอกจาง พุนละเด้อ พุนละเด้อไปทางกาฬสินธุ์คำดินดำน้ำทรงเมืองโป่งล้างเลือดลำพันยานั่นส่วนตำบล ซื้อหัวเหตุนั่นละบ้านในแฟนซื้อจำจดหนึ่งหกสี่ดอกเด้อเป็น เด้อเป็นให้จื้อเอาแน่เด้อทาน บ้านผมอยู่ส่งส่งกลางทงอยู่หิมดอนมีแต่กาวอนสีอ่านคอนนอยามเศร้า มัน ถึงเขา สิไกล เยิน หวนทางไกล สิไล ห่าง แฟนแฟนเอ่ย กายบ่ไกลกะเสิงขอให้เสียงโน อยู่ไกล ในวันนี้ เสียสังลา มาแฟนฟัง โอ้ยนั่นละนา นั่นละนา สี่เลยพี่น้องเอ้ยกันคิดฮอดกันคิดถึงกันกับไปหาว่าจ้างกับว่าอยู่ไกลอยู่ไกลปานใด เออก็อยู่จังหวัดชัยภูมิเฮานี่แหละแต่ว่าอยู่ทางหนองบัวละเวเวลาพี่น้องมีการมีงานติดต่อสนใจ เอ่อมากรูปแบบใดลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นเอ่อลำวงย้อนยุคมีเบิดสุยางสุแนวครับพี่น้องมาเกิดไว้จัดให้ได้อ่ะ ล่ำล่าเรียบร้อยแล้ววันนี้ไปกันแบบคิดฮอดสาวฟังล่ำกันแล้วกันครับอาจารย์นักดนตรี เพลงทางรอด